สวัสดีค่ะ พบกับช่องยายนาวอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้ยายมะนาวจะพาเพื่อนๆมาชมสวนชวนชมเล็กๆ ของยายนาวอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้ยายมะนาวก็จะใช้คำพูดนะคะคำอธิบายอีกเช่นเคยนะคะ กับการที่เราเติมปุ๋ยใส่ปุ๋ยให้กับต้นชวนชมแต่ละต้นของเรานะคะ เพื่อนๆมี เอฟ ซี หลายๆคนมี เอฟ ซี หลายๆท่านยังสงสัยว่ายายมะนาวเติมปุ๋ยมี เอฟ ซี ถามมาว่ายายมะนาว ปุ๋ยละลายช้าเป็นปุ๋ยอะไรคือปุ๋ยอะไรปุ๋ยแบบไหน วันนี้ยายมะนาวจะพาเพื่อนๆให้ได้รู้จักว่าปุ๋ยละลายช้าเป็นแบบไหนนะคะ ปุ๋ยละลายช้าที่ยายมะนาวเติมให้กับต้นชวนชม ทุกๆต้นของยายมะนาว ยายมะนาวจะไม่ได้ใช้ปุ๋ยแบบที่ว่าอ่าใส่แล้วก็ละลายไปเลย หายไปเลยกับดินไปเลยนะคะ แต่ยายนาวใช้ปุ๋ยแบบที่ว่าใส่ไว้เขาจะค่อยๆละลาย ค่อยๆดูดซึมไปกับต้นไม้ของเรา จะทำให้ต้นไม้ของเรางามอย่างนี้ค่ะเพื่อนๆนี่แหละค่ะ จะทำให้ต้นไม้ของเรางาม แล้วก็ไม่เกิดรากเน่านั่นเองนะคะ เพื่อนๆวันนี้ยายมะนาวจะพาเพื่อนๆมาชมนะคะว่าเนี่ยค่ะ ว่าปุ๋ยละลายช้า บางคนบางท่านก็ยังไม่เข้าใจนะคะว่าปุ๋ยละลายช้าคือปุ๋ยอะไรปุ๋ยเม็ดแบบไหนนะคะ เพื่อนๆชวนชมของยายมะนาว ใส่ปุ๋ยละลายช้าสูตรดอกนะคะ เพื่อนๆแต่ว่าปุ๋ยใบตัวใบเนี้ยยายมะนาวจะใช้ปุ๋ยมูลของสัตว์นะคะ จะใช้ปุ๋ยมูลของสัตว์มาเพิ่มอ่าเป็นปุ๋ยให้กับใบนะคะ เพื่อนๆแต่ว่าตัวดอกเนี่ยยายมะนาวจะใช้ปุ๋ยอ่าปุ๋ยเคมีอยู่นะคะ แต่ว่าจะเป็นเคมีสูตรสูตรเบาๆค่ะเพื่อนๆสูตรที่ว่าไม่ได้ใช้แบบที่ว่าใส่แล้วละลายหายไปกับอ่าดินเลยนะคะ เพื่อนๆเรามาดูกันเลยค่ะ นี่คือนี่ค่ะนี่ค่ะจะเป็นจะเป็นเม็ดอย่างนี้นะคะ เหมือนเม็ดสาคูแบบนี้นะคะ เพื่อนๆจะเป็นเม็ดสาคูแบบนี้นะคะ ทุกคนนี่ค่ะ ที่ยายมะนาวซื้อซื้อมาใส่นะคะ เพื่อนๆยายมะนาวซองนี้นะคะ ซองเล็กๆตัวนี้นะคะ น่าจะประมาณหนึ่งกรัมได้นะคะ น่าจะประมาณหนึ่งกรัมนะคะได้ยายมะนาวซองนี้ยายมะนาวจะใช้ให้กับต้นชวนชมกระถางขนาดนี้นะคะ กระถางสิบสองนะคะนี้จะเป็นกระถางสิบสองนะคะยายมะนาวจะใช้ตัวนี้เนี่ยค่ะสามกระถางนะคะเนี่ยจะใช้ใช้ได้ตัวนี้เนี่ยค่ะ ประมาณหนึ่งกรัมเนี่ยยายมะนาวจะใช้ให้กับต้นชวนชมของยายมะนาวสามสามกระถางเนี่ยค่ะ อย่างเช่นกระถางนี้นะคะ กระถางนี้แล้วก็กระถางนี้ยายมะนาวจะใช้ให้เขาสามกระถางนะคะ นี่ตัวนี้นะคะ นี่ก็คือใส่แล้วเขาจะไม่ไม่ได้ละลายเนี่ยค่ะ เห็นไหมเขาจะไม่ไม่ได้ละลายไม่ซึมไปกับพื้นไปกับดินในกระถางนะคะ เพื่อนๆไหมกระถางก็จะแห้งเห็นไหมคะเพื่อนๆนี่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 เห็นไหมคะนี่คือปุ๋ยที่มี เอฟ ซี นะคะ มี เอฟ ซี ถามนะคะว่า ยายนาวยายนาว ปุ๋ยที่ยายนาวบอกว่าเป็นปุ๋ยละลายช้า คือปุ๋ยแบบไหนก็คือนี่ค่ะ เป็นเม็ดแบบนี้นะคะ หาซื้อได้ตามร้านเกษตรนะคะ แต่ว่ายายมะนาวจะใช้สูตรเร่งดอก จะไม่ได้ใช้สูตรใบ สูตรใบยายมะนาวจะใช้มูลของสัตว์นั่นเองค่ะเพื่อนๆ ยายมะนาวจะใช้มูลของสัตว์ก็คือมูลวัวแห้งค่ะ นี่ค่ะ มูลวัวแห้งๆนะคะเพื่อนๆ ยายมะนาวจะเอามากลบเพื่อเติมความชุ่มชื้นให้กับพื้นดินนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ดินก็จะโปร่งไปด้วยค่ะ เอาจะมาเอาเป็นดินปลูกไปด้วยค่ะเพื่อนๆเห็นไหมคะนี่คือมูลของสัตว์ที่แห้งแล้ว ใบเขาก็จะสวยนี่ค่ะเพื่อนๆ ใบจะสวยมันวาว แล้วก็ไม่เกิด ให้โรคให้เชื้อรา ไม่เกิดความร้อนนะคะ ไม่เกิดความร้อนระอุให้กับโครดหรือว่ารากของชวนชมของเรานั่นเองค่ะ จะมีความเย็นต่อรากแล้วก็ เขาจะได้เอามาบำรุงใบนี่เห็นไหมคะ จะได้เอามาบำรุงใบบำรุงใบได้ลักษณะแบบนี้ค่ะเพื่อนๆเห็นไหม แล้วทีนี้ถามว่าปุ๋ยที่เราเติมไป ปุ๋ยตัวดอกเนี่ยค่ะเขาก็จะมาทำปฏิกิริยาให้เกิดดอกนี่เห็นไหมคะ ดอกดก ขั้วแข็งแรงนะคะเพื่อนๆเพราะว่าใบของเขาก็แข็งแรงใบเขาก็สวยใบเขาก็ นี่ค่ะเห็นไหมใบเขาก็งามนะคะเพื่อนๆการที่เราเติมปุ๋ยแต่ละชนิดแต่ละอย่างให้กับต้นไม้ เราต้องเข้าใจด้วยนะคะเพื่อนๆว่าต้นไม้ของเรา ชอบปุ๋ยแบบไหนชอบดินแบบไหนนะคะเพื่อนๆยายมะนาว ใส่มูลของสัตว์เห็นชัดเจนจากเมื่อก่อนยายมะนาวจะใช้ปุ๋ยสูตร ที่ว่า ปุ๋ยแบบที่ว่าใส่แล้วละลายหายไปกับ ซึมไปกับดินโดยแบบที่ว่าไม่เห็นเป็นเม็ดเม็ดเม็ดก้อนๆแบบนี้นะคะเพื่อนๆเพราะว่าจะทำให้ ต้นไม้ของเราเนี่ยค่ะเกิดความร้อนเกิดความร้อนดินเกิดความร้อนทำให้ต้นไม้ของเรา กินดูดกินดูดซึมกินดูดกินแบบที่ว่าดูดกินปุ๋ยไม่ทันแล้วก็จะทำให้เกิดต้นไม้ของเราเนี่ยมีอาการ เฉาแล้วก็เกิดรากเน่านะคะเพื่อนๆเกิดรากเน่าเพราะว่าปุ๋ยจะใช้แบบที่ว่ามันจะเร่งเร่งความร้อนเร่งอ่าการที่ว่าความเค็มนะคะให้กับต้นไม้ของเราไวเกินไปแล้วต้นไม้ของเราบางบางชนิดก็รับไม่ทันนั่นเองค่ะเพื่อนๆก็เลย ก็เลยลองลองดูกับต้นไม้ของตัวเองนะคะเพื่อนๆยายนาวลองดูกับต้นไม้ของตัวเองก็คือทำทำแบบนี้มาสักระยะหนึ่งค่ะเพื่อนๆก็ลองผิดลองถูกเหมือนกันค่ะเพื่อนๆยายมะนาวก็ปลูกต้นชวนชมมาก็ลองผิดลองถูกเพราะว่าปลูกเพราะว่าใจรักค่ะเพื่อนๆนี่ยายมะนาวใส่ปุ๋ยเติมปุ๋ยนะคะให้กับชวนชมอ่าของยายนาวประมาณ เกือบจะสองเดือนค่ะเพื่อนๆเกือบเกือบจะสองเดือนก็เห็นผลแบบนี้จากแรกๆยายมะนาวไม่กล้านะคะไม่กล้าที่ว่าจะเอามูลของสัตว์มาเติมมาใส่ให้กับต้นชวนชมนะคะเพื่อนๆเพราะว่ากลัวว่าต้นชวนชมของเราจะเกิดอาการรากเน่ายายมะนาวมีตัวอย่างนะคะยายมะนาวมีตัวอย่างต้นที่เขารากเน่าตอนที่ช่วงก่อนอ่าก่อนหน้านี้ที่ยายมะนาวยังไม่ได้ค้นพบว่าเรามาใส่ปุ๋ยนะคะเรามาเติมปุ๋ยแบบที่ว่า ปุ๋ยมูลของสัตว์นะคะเพื่อนๆปุ๋ยมูลของสัตว์แล้วก็มาใส่ปุ๋ยดอกตัวอ่าละลายช้านะคะปุ๋ยดอกตัวละลายช้านะคะเพื่อนๆก็จะมีต้นนี้ค่ะเพื่อนๆเห็นไหม ต้นหนึ่งมีมีอยู่สองต้นอีกต้นหนึ่งไม่รอดค่ะเพื่อนๆยายนาวเพราะว่าเน่าแบบที่ว่ารากเน่าจนเอาไม่ได้เอาไม่อยู่เห็นไหมคะนี่คือยายมะนาวแก้ทันนะคะเพื่อนๆต้นนี้ยายมะนาวแก้ทันก็คือเมื่อก่อน นี่เห็นไหมคะเนี่ยรอยการแก้ของยายมะนาวก็คืออ่าถอดออกจากกระถางถอนออกจากกระถางเลยนะคะเพื่อนๆถอนออกจากกระถางแล้วยายมะนาวก็ จะมาตัดนะคะ จะมาตัดรากที่เน่าเนี่ยค่ะทิ้งทิ้งเลยค่ะดีที่ว่าเขายังมีสองสองข้างนี้อยู่นะคะเพื่อนๆเห็นไหมยังยังมีรอยมีดที่ยายมะนาวตัดนะคะยายมะนาวก็ตัดนะคะ ตัวนี้ต้นนี้ทำมาได้ประมาณสี่เดือนสี่เดือนห้าเดือนแล้วค่ะแผลเขาหายแล้วค่ะยายมะนาว ถอดต้นนี้ถอนต้นนี้ออกจากกระถางแล้วยายมะนาวก็เอามาวางนะคะผึ่งลมนะคะตัดตัดตัดตรงที่เน่าออกให้หมดแล้วยายมะนาวก็มาผึ่งลมพอผึ่งลมสักประมาณสิบห้าวันตัดทิ้งแล้วก็เอาผึ่งลมแล้วก็ใช้ปูนกินหมากนะคะเพื่อนๆมาทาแผลเอาผึ่งไว้เลยค่ะยังไม่ปลูกนะคะรอให้รากพวกนี้นะคะไม่นิ่มนะคะไม่นิ่มเราสามารถดูได้นะคะเราสามารถจับโขดของเขาได้นะคะว่าต้นไหนที่ชวนชมของเราเกิดอาการรากเน่าเนี่ยเราจะดูได้ง่ายๆแต่ใบเนี่ยบอกเลยนะคะชวนชมถ้ารากเน่าใบเขาจะไม่เฉานะคะเพื่อนๆถ้าเขาไม่เป็นหนักสุดๆนะถ้าเขาเป็นแค่แค่ที่ว่าเราจะแก้ไขได้เนี่ยก็คือ ใบเขาเนี่ยยังยังจะเขียวยังจะสดชื่นแปลกเหมือนกันค่ะเขาจะไม่เหมือนต้นไม้ชนิดอื่นนะคะถ้าเขาเกิดรากเน่าต้นชวนชมนี่ก็คือเขาจะใบไม่เหี่ยวนั่นเองค่ะเพื่อนๆให้คอยสังเกตตรงโขดนะคะตรงโขดหรือว่าตรงเง่าของเขาเนี่ยนะคะเพื่อนๆคอยจับดูนะคะเพื่อนๆถ้าเติมปุ๋ยเติมอะไรลงไปแล้วคอยพยายามจับดูนะคะเพื่อนๆนี่ก็คือ อ่าได้ผลลัพธ์ที่ดีที่ยายมะนาวทำนะคะ ดอกดกดอกตรึมมากๆค่ะ หลังๆมายายมะนาวก็ลองผิดลองถูกหลายชนิดหลายแบบเช่นเดียวกันค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้ได้ทั้งใบสวยเห็นไหมคะ ได้ทั้งใบสวย ได้ทั้งดอกดก นี่ เพราะว่ายายมะนาวลองคิดค้นคิดนะคะ สูตรของตัวเองนะคะ เพื่อนๆว่ายายมะนาวทำอย่างไร ต้นไม้ของยายมะนาวถึงจะรอดแล้วก็ใบถึงจะสวยนะคะ เพื่อนๆแล้วก็จะได้ดอกดกๆเห็นไหมคะ เป็นสายพันธุ์ดอกซ้อนนะคะ แถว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 ด้านหลังนี่ทั้งหมดจะเป็น จะเป็นสายพันธุ์ดอกซ้อน ดอกกำลังตรึมเลยค่ะเพื่อนๆดอกกำลังตรึม ดอกกำลังดกนะคะ เพื่อนๆกำลังติดดอกตรึมดอกดกออกมา ไว้รอช่วงสงกรานต์แน่ๆค่ะเพื่อนๆเห็นไหมคะไม่ว่าจะต้นเล็กต้นน้อยนะคะ ไม่ว่าจะต้นเล็กต้นน้อยต้นใหญ่ถ้าเราทำถูกวิธี ดูแลถูกวิธี เขาก็สามารถที่จะติดดอกออกดอกดกๆออกมาให้เราได้ชื่นชมนะคะ เพื่อนๆแต่ถ้าถ้าเราใส่ปุ๋ยผิดวิธี ปลูกด้วยดินที่ถูกผิดวิธี ต้นไม้ของเราก็จะไม่งามนะคะ โดยเฉพาะต้นชวนชมถ้าเราปลูกผิดวิธี ดินผิดวิธีนะคะ เพื่อนๆเขาก็จะไม่งาม ใบก็จะไม่สวย ก็จะเกิดเชื้อโรคเชื้อรากับรากก็จะทำให้เราสูญเสียต้นชวนชมที่เรารักนั่นเองค่ะเพื่อนๆเห็นไหมคะ ดอกดกมากๆ ต้นนี้ น่าจะเป็น สีเหลืองคาราเมลนะคะ เพื่อนๆกำลังติดตึมเห็นไหมคะ สูตรลับสูตรไม่ลับยายมะนาวไม่มีเคล็ดลับอะไรมากมายนะคะ เพื่อนๆแค่ เรา รู้ วิธี ค่อยๆเรียนรู้ศึกษากับคนที่รักต้นไม้เนาะก็ค่อยๆศึกษาเรียนรู้ว่าเราจะทำอย่างไรสำหรับยายมะนาวชอบต้นไม้ชนิดดอกชอบชวนชมให้ติดดอกออกดอกดกๆก็เรียนรู้ ค้นคิดมาจนได้วิธีจนถูกหลักที่ยายมะนาวทำนะคะเพื่อนๆถ้าอยากได้เป็นทรงพุ่มนะคะเราก็ตัดแต่งกิ่งนะคะก็จะแตกตูมออกมาดกๆอย่างนี้ให้เราได้ชื่นชมนั่นเองค่ะเพื่อนๆอย่าลืมปลูกชวนชมดินต้องโปร่งกระถางต้องโล่งระบายน้ำได้ดีนะคะเพื่อนๆก็จะได้ต้นไม้หรือว่าต้นชวนชมที่งามแล้วก็ดอกดกดอกตรึมรากไม่เน่านั่นเองค่ะ เทคนิคดีๆวิธีง่ายๆมีให้เพื่อนๆเสมอค่ะขอบคุณมากๆนะคะเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ อี พี นี้ไว้แค่นี้อย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกดแชร์อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนทุกครั้งด้วยนะคะ เพราะว่าจะไม่ได้พลาดคลิปดีๆต่อไปค่ะเพื่อนๆ ลองทำลองดูนะคะ ปลูกลองดูค่ะ ชวนชมสายพันธุ์ดอกซ้อน ดอกดกจริงๆค่ะ ไปแล้วค่ะ ขอให้มีความสุขกับต้นไม้ของทุกคนค่ะ เพื่อนๆ บ๊ายบาย มีความสุขมากๆค่ะ กับการดูแลต้นชวนชมค่ะ